ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอกตะขอฝั่งขวาแล้วก็เย็บกลับสาบรองซิปกันนะครับ ติดตะขอเข้าไปแล้วก็ทำการใส่แป้นหลังนะครับ ใส่แป้นหลังแล้วก็ทำการกดตะขอเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดตรงนี้เราจะต้องใส่ผ้ากาว2ชั้น เพื่อรองตะขอก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ค้ำเอวนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะรูดซิปขึ้น เอาซิปหลบนะครับ เราก็จะเย็บกลับสาบตัวนี้ก่อนนะครับ โดยกลัดเข็มหมุดนะครับ กลัดเข็มหมุดให้สาบเรียบ ครับ หลังจากนั้นก็ทำการเย็บฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตัวผ้ายึดกระเป๋าเราก็จะเจียนให้เข้ารูปนะครับ เย็บหักมุมตรงขอบก่อนนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เย็บกลับมาต่อได้ให้ตรงตรงที่เราต่อขอบด้านในนะครับเพื่อนๆ ครับ ย้ำตัดได้ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเจียนผ้าส่วนเกินทิ้งก่อนนะครับ เจียนผ้าส่วนเกิน เจียนสามเหลี่ยมตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เจียนสามเหลี่ยมตัดปากฉลามอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องตัดเป็นปากฉลามนะครับ เพื่อให้กลับออกมาได้ง่ายนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะคว่ำลงนะครับ แล้วก็เย็บตัวขอบในติดอีกทีนะครับ ครับ เย็บขอบในปิดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะซ่อนขอบในเข้าไปในสาบที่เราเย็บกลับเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองกลับสาบออกมานะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ การกลับสาบแบบนี้จะใช้สำหรับขอบในที่เป็นขอบสำเร็จรูปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใช้เหล็กแหลมงัดมุมออกมาให้สุดนะครับเพื่อนๆ ครับ พอได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บกดสาบนะครับ คือเย็บเรียบขอบซิปนะครับ เราจะเลาะเอาด้ายที่เราเนาออกไปก่อนนะครับ ด้ายเนาตัวนี้เราสกิดด้านล่างออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ด้านบนครับ เราก็จะเก็บขี้ด้ายออกให้หมดนะครับ พอเก็บขี้ด้ายออกหมดแล้วเราก็จะทำการเย็บกดสาบนะครับ โดยเย็บเรียบซิปมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดสาบด้านหลังนะครับ ปิดสาบด้านหลังกดซิปด้านหน้านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ